สวัสดีครับวันนี้ผมได้ของพัสดุมาจากประเทศจีนนะครับ สั่งอีกแล้วนะครับสั่งผ่านเว็บไซต์ Shopee นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ราคาถูกนะขนาด 2212 2450 kV ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวนี้อยู่นะฮะ อันนี้ยี่ห้อดงซิงเว่ยหรืออะไรไม่รู้อ่ะก็ลองซื้อมาใช้นะครับก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ 2450 kV เป็น 2212แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้คือลองสั่งมาอันนี้จากเว็บไทยเป็น 2212 เหมือนกันแต่ 2200 kV อยากจะเอาไปเปรียบเทียบกันกับ 2450 kV ว่าตัวไหนมันน่าจะให้กำลังที่ดีกว่าในขนาดไอ้เครื่องบินที่เท่ากันนะครับนั่นก็คือปีก1เมตรแล้วก็น่าจะไปพัดขนาด7นิ้วนะครับแต่มันตกหลายครั้งแล้วผมก็เลยตัดตรงนี้ออกนะแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ยังหมุนอยู่นะครับ แต่วันนี้เราได้ตัวใหม่มานะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูนะส่งมาจากไหนไม่รู้เซินเจิ้นน่ะผมสั่งมาจากเนี่ยฮะ เนี่ยฮะมอเตอร์ 2212 Brushless แล้วก็มีให้เลือก kV นะครับราคาประมาณ100กว่าบาทนะครับประมาณ120 บาท มาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นไปตามสเปคที่เราสั่งมาหรือเปล่านะครับผมก็จะแกะเลย มีอย่างเดียวนะครับมอเตอร์ข้างใน โอ้โห เนี่ยฮะสั่งมาทั้งหมด3ตัว ให้มาแบบนี้เลยนะครับลักษณะก็จะเหมือนกันกับตัวด้านซ้ายนะที่สั่งจากเว็บไทยอันนี้ 6T อันนี้ 5T 2450 kV ส่วนด้านซ้ายจะเป็น 2200 kV นั่นคือ 2220 kV นะเอ๊ะทำไมเขาไม่บัดกีมาให้เราเนี่ย ในชุดก็จะมีมอเตอร์แล้วก็ ตัวอะแดปเตอร์จับใบพัดนะครับก็ให้มาด้วย แล้วก็ อุ้ย ให้ตัวกากบาทมาด้วยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราคงจะติดตั้งกากบาทใส่กับมอเตอร์ก่อนนะครับก็น็อตสำหรับขันกากบาทอยู่ในถุงนะครับถุงที่มันมีอะแดปเตอร์อยู่ข้างในก็แกะออกมาเลยนะอย่าให้หายนะครับตรงนี้ โอเคนะครับตอนนี้ขันกากบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้ปัญหาก็คือ banana jack เนี่ยหรือว่าปลั๊กกล้วยเนี่ยเขาไม่บัดกรีมาให้เรานะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต่อเข้ากับ speed control ไม่ได้นะครับก็คือตรงนี้มันจะเสียบไม่ได้เราก็เลยต้องบัดกรีเอาเองนะเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการบัดกรีปลั๊กตรงนี้เข้าด้วยกันเนื่องจากกล่องที่เขาให้มานะครับมันไม่มี banana ตัวผู้มาให้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา banana jack จากมอเตอร์ตัวอื่นนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ย ซึ่งก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวจะบัดกรีออกมาแล้วก็เอาไปใส่ตัวนั้นนะฮะ ก็ ใส่ banana jack เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะเอาไปติดตั้งกับตัวเครื่องบินแล้ว ไอ้เครื่องบินที่จะติดตั้งก็คือ เครื่องบินตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าลำตัวยาวเท่าไหร่ผมลืม แต่ว่าปีกเนี่ยยาวกว้าง 18 ยาว 100 นะ ก็จะติดเข้าไปลักษณะนี้เลยก็แล้วกันนะครับ คือวิธีการติดมอเตอร์เนี่ยตามทฤษฎีก็คือต้องมอเตอร์ต้องก้มลงแล้วก็บิดขวานิดนึงนะ แต่ผมไม่รู้อ่ะ ผมรู้สึกมันไม่แตกต่างนะ หรือว่าคนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันแตกต่างก็แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่ถนัดนะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ติดตั้งมอเตอร์ไปที่ไอตัวเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาวางสายไฟกันนะ ก็น่าจะวางไว้ประมาณนี้ไหม แล้ว speed เราจะเอาไว้ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวคงจะเอา speed control เอาไว้แถวนี้ครับ ให้มันสัมผัสกับอากาศ แล้วก็สายไฟตรงนี้ก็จะ เอาเข้าไปกับตรงท้องตรงนี้เลยนะ จริงๆ ตรงนี้ควรจะเอาหนวดกุ้งยึดนะครับ ให้มันแน่นๆ แต่ตอนนี้เราไม่มีก็ ทำยังไงได้ทำไปก่อนครับ พอให้ได้เล่น ผมไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ เรื่องความสวยงาม receive นะฮะ ก็เอาใส่เข้าไปที่เครื่องบินเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวดึงใน แฮนด์หางดิ่งหรือว่า elevator นั่นเอง ก็ช่องที่2นะครับ แล้วก็ speed ก็จะเป็นช่องที่3ปึ๊บแล้วก็จะเอาไว้ตรงนี้ เนื่องจากว่าตรงท้องเนี่ยนะฮะ มันจะต้องเอาสาย speed ที่ต้องเสียบแบตเนี่ย เสียบเข้าไปแล้วก็ปิดแบบนี้ แต่ทีนี้ตรงนี้มัน พอปิดแล้วมันปิดไม่สนิทเห็นไหมฮะ เราก็เลยต้อง ใช้ มีดนะครับ ปาดออก ก็แค่นี้เองนะครับ มันก็จะปิดได้สนิทพอดีนะ พอปาดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ข้างในก็ จะประมาณนี้ ก็น่าจะพร้อมแล้วอ๋อเหลืออีกอันนึงนะครับ ใส่ใบพัด สำหรับใบพัดนี้ก็จะเป็นใบพัดขนาด 7 คูณ 5 นิ้วนะฮะ เป็นใบพัดไฟฟ้า อะแดปเตอร์หมุนออกแล้วก็เสียบเข้าไปเฉยๆนี่แหละนะฮะ หลังจากนั้นก็ใบพัดใส่เข้าไป แล้วก็เอาไอ้หัวข้างหน้านะฮะใส่เข้าไป ก็ขันให้แน่นๆนะฮะตรงเสียบใบพัดนี่ ไม่งั้นตอนบินมันอาจจะหลุดได้เพราะผมเคยเล่นแล้วก็บินอยู่ดีๆใบพัดหลุดเพราะว่าขันในตัวนี้ไม่แน่น เราก็พร้อมที่จะทดสอบดูแล้วแบตเตอรี่ผมใส่เข้าไปข้างในแล้วนะฮะแล้วก็จะลองเสียบดูเลย โอเค ก็ speed ร้องปกตินะครับ แล้วเรามาลองเร่งเครื่องดู เอาใบพัดหมุนผิดทางฮะถ้าเกิดใบพัดหมุนผิดทางเราก็ต้องมาสลับสายตรงนี้นะฮะสายสีเหลืองนี้เสียบไว้เหมือนเดิมแต่สลับสีแดงกับสีดำโอเคครับเรียบร้อย 2450 kV ครับลองดูกับใบ7นิ้ว ก็แรงอยู่นะครับเดี๋ยวลองเอาไปบินสนามจริงดูนะฮะว่าพอบินออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอาละครับตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับตอนนี้ต่อชุดไฟแล้วก็ใส่แบตเตอรี่อะไรเรียบร้อยแล้วนะเนื่องจากว่ามันเป็นการ first flight นะครับก็อาจจะ ลกๆหน่อยนะครับ ไฟแรกก็ทดลองมอเตอร์ด้วยนะครับ2212 2450 kV กับใบ7นะ speed 40 แอมป์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ข้างในก็จะเป็น 2,200 มิลลิแอมป์3เซลล์นะครับ 11.1 โวลต์ ก็ตอนนี้เสียบอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วแต่ปัญหาก็คือผมจะเอาอะไรอัดวิดีโอ คือตอนนี้ไอ้ GoPro เนี่ยมันมีแต่มันไม่มีขาที่มันจะเอามาเกาะกับไอ้สายรัดหัวนะฮะ ก็วิดีโออาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่สนามบินนะ เสาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็มีคนมาเล่นกีฬา ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าไอ้เครื่องบินปีกเมตรแล้วก็ความกว้างของปีก18 เซนนะครับจะบินเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก่อนที่จะบินถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ลองเอาไปบินดูนะครับก็ไม่เลวนะกินขวาเล็กน้อยนะก็ทิมซ้ายไปเยอะอยู่นี่ เนี่ยฮะ ก็ trim ซ้ายไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ trim หัวลงสักนิดหนึ่งนะ แต่ก็หัวจะปักไปเมื่อกี้นะครับ ก็บินดีครับ แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันมอเตอร์มันไม่แรงเลยนะ นี่จับดูมอเตอร์ไม่ร้อนนะ speed ก็ไม่ร้อนนะ ก่อนหน้านี้เอา speed ไว้ข้างในแบบร้อนจัดเลยนะครับ ก็บินดีนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนกันแล้วกันนะครับ ก็ใช้แค่หางนะฮะ ไม่มี rudder ตรงท้องก็ แบบนี้นะฮะ ก็จะมี เซอร์โวอีก 2 ตัวอยู่ที่ท้องนะ ก็ถ้าหากว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมจนจบ สวัสดีครับ